สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 16 กันยายน ปี 68 นะครับเนาะ วันนี้ก็ค่ำๆ วันหวยออกนะครับเนาะ หวยออก วันศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยครับเนาะ มีใครสมหวังบ้างครับเนาะ ถ้าใครสมหวังก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ ใครสมหวัง ส่วนถ้าใครไม่สมหวังก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคอรัฐบาลไทยนะครับเนาะ คอรัฐบาลไทยเดือนหนึ่งก็มีสองครั้งครับเนาะ วันที่ 1 กับวันที่ 16 ใครผิดหวังวันที่ 1 ก็แก้มือวันที่ 16 ครับเนาะ ประมาณนี้ รัฐบาลประกาศผลมาแล้วนะครับเนาะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 กันยายน ปี 68 สองตัวล่างนะครับ 58 นะครับ 58 สามตัวบนก็ 646 นะครับ เลขหามนะครับเนาะ เลขหาม 646 นะครับ 58 ล่าง บนก็ 646 6 เดินดีมากครับเนาะ 6 เดินดีมาก หามเหมือนลาวเมื่อวานเลยครับเนาะ เมื่อวานลาวก็ 282 ครับเนาะ ลาวเมื่อวาน วันนี้เราก็ไม่น้อยหน้าเนาะ ก็เอา 646 นะครับ ใครถูกมั่ง ใครถูกก็ดีใจด้วยครับเนาะ ใครถูก ใครไม่ถูกก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมครับเนาะ ใจให้เหมือนเดิม มาดูว่าใครถูกมั่งนะครับเนาะ สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยครับเนาะ เริ่มต้นที่บ่าวสารคามนะครับ บ่าวสารคาม ให้บนล่างเด่น 8 รอง 4 นะครับเนาะ เด่น 8 รอง 4 เลขเด่นมาทั้งบนและล่างนะครับเนาะ มาทั้งบนและล่างเลย แต่เสียดายนะครับเนาะ เสียดายจับคู่ไม่เข้านะครับเนาะ มั่นใจ 8 มาก จับคู่ให้ 80 82 83 นะครับเนาะ ถ้า 4 มาก็ 40 42 43 เน้นที่ 80 83 แล้วก็ 40 นะครับ ไม่เข้านะครับเนาะ รัฐบาลไทยเขาออก 8 ไป 58 ล่าง บนก็ 46 646 นะครับเนาะ 646 เสียดายครับเนาะ เสียดายมาก จับคู่ไม่เข้า แต่เลขเด่นเข้ามาทั้งบนทั้งล่างเนาะ เสียดายมาก ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ก็ไม่เข้านะครับเนาะ ถ้า 2 ตัวไม่เข้า 3 ตัวก็หมดสิทธิ์ครับเนาะ แต่หลักร้อยมานะครับเนาะ แต่เป็นตัวรองนะครับเนาะ เราเป็นตัวรอง บ่าวสามคัดหลักร้อยให้ ชนกันเยอะที่สุดคือ 0 1 7 ครับเนาะ รองลงมาก็คือ 6 บ่าวสามจับประกบให้ก็ 0 กับ 1 กับ 7 มาใส่ตัวเน้นที่พูดมาเมื่อกี้เนาะ คือ 0 80 83 40 ไม่เข้านะครับเนาะ แต่หลักร้อยมานะครับเนาะ หลักร้อยทำงานเป็นตัวรองครับเนาะ ยังไม่สัมพันธ์กันครับเนาะ ยังไม่สมดุลกัน หลักร้อยมาแต่หลักสิบหลักหน่วยไม่มานะครับเนาะ ไม่เป็นไรครับเนาะ วันหน้าแก้ตัวใหม่นะครับเนาะ สำหรับ รัฐบาลไทยเรานะครับเนาะ ส่วนเลขฝันบ่าวสารคามมีใครเห็นไหม ถ้าเห็นคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ เลขฝันบ่าวสารคามฝันได้ 3 ตัวเต็มๆครับเนาะ คือ 36 ไป 469 นะครับเนาะ 469 ก็ตัดเล่นไว้ก็ 46 49 แล้วก็ 69 ก็เข้า 46 ตรงๆครับเนาะ ใครเห็นก็หรือว่าสายตามก็ดีใจด้วยเนาะ เมื่อเช้าบ่าวสารคามไม่ได้อัดคลิปให้นะครับเนาะ บ่าวสารคามว่ากลัวมันไม่แม่นครับเนาะ ก็เลยไม่อัดคลิปให้ ไม่มีเวลานะครับเนาะ ถ้าอัดคลิปตัวนี้จะไม่ได้คลิปฮานอยครับเนาะ ก็เลยเอาลงในช่องชุมชนให้ครับเนาะ ใครเห็นใครสนใจขอเลขฝันก็น่าจะได้ครับเนาะ ใครไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับเนาะ ลงให้ แต่บ่าวสารคามก็ได้นิดเดียวครับเนาะ พลาดท่าเลขตัว พลาดท่าเลขคำนวณก็ได้เลขฝันนี่แหละครับ มาตอบมาเกี่ยวกู้คืนครับเนาะ ไม่งั้นไปกันใหญ่โกซูบิกเลย ได้ 46 นะครับเนาะ ได้ 46 บ่าวสารคามฝันว่าเหมือนไปซื้อของในตลาดครับเนาะ จำไม่ได้ซื้ออะไรบ้างเยอะแยะเลย ให้แบงค์พันเขาไปนะครับเนาะ เขาทอนมา 469 บาทนะครับเนาะ ก็เลยเป็นที่มาของ 469 นะครับเนาะ 469 เลยตัดเล่นด้วย ใครตามก็ดีใจด้วยเนาะ ใครไม่ตามไม่เป็นไรนะครับเนาะ เป็นแค่เลขฝัน บางคนก็ไม่ชอบเลขฝันนะครับเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ก็ลงให้เฉยๆ ส่วนบ่าวสารคามได้นิดหน่อยครับเนาะ ได้นิดหน่อย ก็มาที่คนต่อไปคือเซียนทวีนะครับเนาะ แม่นมากครับเนาะ เซียนทวี เข้าสามงวดติดนะครับเนาะ เซียนทวี ตั้งแต่ 63 มาเลยครับเนาะ 63 56 งวดนี้เข้า 46 เต็มๆครับเนาะ แต่ไม่ใช่ตัวเน้นครับเนาะ เลขตารางแกก็แม่นครับเนาะ 4 6 8 ก็เดวิ่งให้ 0 เด่น 0 รอง 4 ก็มา 4 ตามนัดครับเนาะ จับคู่ให้ 46 เต็มๆนะครับเนาะ 46 เต็มๆเลย หลัก 4 มี 43 46 48 นะครับ เต็มๆเลย เซียนทวีครับเนาะ แล้วแกมาเน้นให้ครับเนาะ ชุดเน้นแกของเซียนทวี โค้งสุดท้ายครับเนาะ เน้นแม่นมากครับเนาะ แกให้ 643 ตัดเล่นแล้วก็ 64 63 43 ก็เข้าชุดเน้นนะครับเนาะ ชุดเน้นเลย แต่เสียดายไหมครับ ไม่มาสามตัวเนาะ พี่เขาหามนะครับเนาะ พี่เขาหาม พี่เขา 646 ไม่งั้นเต็มๆเนาะ พี่เขาหามไป ก็ใครตามเซียนทวีดีใจด้วยครับเนาะ ดีใจด้วย เข้าสามงวดติดครับเนาะ อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ ใครยังไม่เคยถูกหวยให้ตามเซียนทวีนะครับเนาะ ก็เป็นไปตามคาดนะครับเนาะ เป็นไปตามคาด แล้วก็มาที่คุณลุงใจดีนะครับ คุณลุงใจดี บนล่างเด่น 4 รอง 6 4 กับ 6 กอดคอกันมานะครับเนาะ 4 กับ 6 กอดคอกันมาเลย เสียดายนะครับเนาะ จับคู่ให้แกไม่จับ 4 กับ 6 นะครับ แกจับคู่ 41 42 45 61 62 65 แล้วก็ 48 ครับเนาะ เสียดายครับเนาะ เสียดาย เลขวิ่งกอดคอกันมา เสียดายแทน ไม่รู้คุณลุงแกจะจับติดไว้หรือเปล่าไม่รู้ครับเนาะ ก็งวดหน้าลุ้นกันต่อนะครับเนาะ ลุ้นกันต่อ ก็มาที่พี่ชายใจดีนะครับ เลขวิ่งแม่นมากครับเนาะ บนแกเด่น 4 รอง 8 เข้าตัวเด่นเลยนะครับเนาะ แต่เสียดายจับคู่ไม่เข้าครับเนาะ เสียดายแทนมากเลย แกจับคู่ให้ 42 83 43 85 เป็นตัวเน้นนะครับ แต่เสียดายเขาออก 646 64 แต่เสียดายแทนอีกครั้งหนึ่งก็คือ 85 58 ไปลงล่างครับเนาะ ไปลงล่างแทน เสียดายมาก เสียดายอย่างแรงครับเนาะ แต่แกจะสกัดลูกสกัด แกดักไว้ล่างหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ครับเนาะ ส่วนล่างแกไม่เข้าครับเนาะ ล่างแกเด่น 7 รอง 6 นะ พี่ชายใจดี จับคู่ก็ 71 69 70 60 ไม่เข้านะครับเนาะ ไม่เข้า ของพี่ชายใจดีชุดล่างครับเนาะ ก็มาต่อที่อาจารย์ทองนะครับ อาจารย์ทอง บนล่างเด่น 7 รอง 9 นะครับเนาะ เด่น 7 รอง 9 จับคู่ให้ 70 79 70 72 80 นะครับ แล้วก็ 90 92 20 85 ก็เข้าที่ 85 ตัวกลับครับเนาะ ก็ 85 58 เป็นตัวกลับ แกเน้นให้ 92 20 นะครับเนาะ กับ 72 70 เข้าตัวชุดรองแกเนาะ แกรองให้ 8 แกเด่น 7 รอง 9 ครับเนาะ 80 85 น่าจะเป็นตัวรองแกลงให้ครับเนาะ เข้าตัวรองแกนะครับเนาะ ของอาจารย์ทอง แล้วก็มาที่ลุงอ้วนนะครับ ลุงอ้วน อ้วนแม่นมากครับเนาะ ลุงอ้วน เลขติดบนล่างครับเนาะ แต่ให้เน้นไปที่บนนะครับเนาะ บนล่าง บอกให้เน้นไปที่บนก็เข้า ก็เข้านะครับเนาะ ก็เข้า แต่งวดนี้มาที่ล่างอย่างเดียวนะ งวดนี้มาที่ล่างอย่างเดียว งวดนี้นะครับเนาะ แกเด่นแก 580 นะครับเนาะ ของแก 580 ของลุงอ้วน ก็ 5 กับ 8 กอดคอกันลงล่างครับเนาะ เต็มๆ เลย แต่บนไม่มานะครับงวดนี้ ไปล่างแทนครับเนาะ แกให้ติดบนล่างนะครับเนาะ ติดบนล่าง เต็มๆ ครับเนาะ งวดนี้กอดคอกัน งวดที่แล้วพลาดครับเนาะ แกให้ 482 งวดที่แล้วพลาด งวดนี้เต็มๆ เลย แต่เสียดายอีกอย่างหนึ่งยังไม่พอครับ ผมลืมลงเซียนใจดีให้ FC ทางช่องครับเนาะ เซียนใจดีให้มา บนล่างเด่น 8 รอง 2 แกจับคู่ให้ 80 81 84 85 นะครับเนาะ แกเน้นที่ 80 85 เลย เพราะผมลืมลงครับเนาะ ลืมลง เสียดายมากเลย ทำโน่นทำนี่เนาะ ลงโน่นลงนี่ กลับไปกลับมาลืมครับเนาะ ลืม เข้า 85 เต็มๆ เป็นตัวเน้นเลยนะครับเนาะ เสียดายแทน ก็งวดหน้าว่ากันใหม่ครับเนาะ งวดหน้าว่ากันใหม่ ก็ฝากไว้ให้ทุกคนเฮงๆ รวยๆ ดีใจกับคนที่ถูกหวยด้วยครับเนาะ ดีใจด้วย บ่าวสามก็ถูกนิดเดียวครับเนาะ ถูกไม่มาก พอได้ทุนคืน ได้เลขฝันครับเนาะ มาช่วยชีวิต ได้เลขฝัน งวดหน้าว่ากันใหม่ครับเนาะ สำหรับงวดหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ